พ่อจ๋า
ครับ
พ่อจ๋าสวัสดีค่ะ
ครับ
มื้อนี้ยากมาอบรมอยู่จังหวัดพ่อก็เลยยากจักหน่อย ฮานอยเฮาเข้าหลายปานใดพ่อมื้อนี้
โอ้สี่น้อยบนล่าง
โอ้ คือคักแท้หนูบ่ได้เบิ่งหยังเลยมื้อนี้เข้าสี่น้อยบนล่างติ
ครับ
โอ้ท่านผู้ชม FC คือสิยิ้มอยู่เนาะเอาไปต่อซั่นพ่อเฮามื้อนี้เป็นเลขหลักลาวพัฒนาพร้อมนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าจ้าเป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาเว้าผิด ชุดเต็มของลาวพัฒนา เลขหลักเข้าตัวใดพ่อมื้ออื่น
90123
9 0 1 2 3ตัวประกบ 4 5 6 7 8จับคู่บนล่าง 94 95 96 97 98 04 05 06 07 08 14 15 16 17 18 24 25 26 27 28 34 35 36 37 38เลขวินตัวใดพ่อจ๋า
93674
93674ระวังเก้ากับสามเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ระวังเก้ากับสาม เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ ขออนุญาตทบทวนตัวเลขกับท่านผู้ชมค่ะ เอาตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรหมสำหรับมื้ออื่นนะคะ ฉุกละหุกจักหน่อย <laughs> ฉุกละหุกจักหน่อยค่ะท่านผู้ชมค่ะขอโทษขออภัยหลายๆ ตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรหมมื้ออื่นนะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับวันที่15มีนาคม2567เลขหลัก90123ตัวประกบ45678จับคู่บนล่าง94 95 96 97 98 04 05 06 07 08 14 15 16 17 18 24 25 26 27 28 34 35 36 37 38เลขวิ่น9 3 6 7 4ตัวระวังคือ9กับ3นะคะ ชุดนี้เป็นชุดฮานอยหรือ หุ้นตลอดทั้งมือ วันที่15ตั้งแต่6โมงจนฮอด6ทุ่มเนาะพ่อเนาะ แล้วก็เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อมนะคะท่านผู้ชมก็พิจารณาเอา เลขตัวระวังให้ระวังดีๆ9กับ3มื้ออื่นมีสิทธิ์มา คือเที่ยวเมื่อกี้นี่ก็ว่า7กับ1ก็มาทั้ง7ทั้ง1นะคะเพราะฉะนั้นมื้ออื่น9กับ3มีสิทธิ์มาได้ทั้ง2ตัวนะคะหรือสิมาตัวหนึ่งเฮาก็บ่รู้จักเนาะค่ะเนาะ นำไปเฮ็ดการบ้านซะก่อนก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางฮานอย ลาว หรือหุ้น ทั้งมือนะคะท่านผู้ชมค่ะเอาพอมีหยังสิฝากกับท่านผู้ชม FC บ่
ครับน้อยไม่ได้เขาดีอยู่ บางสีน้อย ก็พอใจดอกผู้เจก็ได้ มันเขาคักโพด
จ้า
มือละเข้าก็ยังไม่มีละมือกันหน้าเราออกไปว่าเถอะ ก็สิอยู่ในจุดเต็มนี่คือเก่าละ ออกไปก็ว่าคัดออกไปคัดออกละ แต่ว่าห้างนึงมันจะออกไปห้างนึงก็บ่ออกไป มันก็แห้งขนาดสำคัญที่สุดอะ เพราะว่าน้อยว่าเล่าตัวระวังนี่เขาดีดี ผู้เสียหายมันคิดตัวระวังนี่ไว้คือเล่าก็ได้คือน้อยก็ได้ แต่ที่แล้วมากกับเขาดีอยู่ดอกแต่ว่าต่อไปกับว่าคือเขานั่นแหละ แต่ว่ามันกับเขา ดีมากหลายมือแล้วว่ามันก็ ให้ล้นก็ว่าล้นลงน้อยก็ได้นั่งมือเขาหน่อยแต่ว่าส่วนเขาหน่อยมัน บ่มีหลายครั้งดอก มีครั้งเดียวสองครั้งมันก็ลังวนกันมาเลยมาเลย วนลางวนลางมาเลย โอเคก็เกี่ยวจากทางมาละน้อยก็ได้เล่าก็ได้ แต่พิจารณาเบิ่งคักๆแล้วก็ ตาม อัธยาศัยของจากซื้อนะซื้อหน่อยซื้อหลายบ่ได้ว่ากัน ซื้อหลายก็ได้หลายนะวะคันเป็นจังมือซื้อหลายได้หลายน่ะ ซื้อหน่อยก็ได้หน่อย มันเป็นสันก็น้อยนั่นน่ะ ซื้อโลดมันบ่หลุดดอกน้อยนั่นน่ะ ปลาจังไหนก็ได้เขาซุมือเขาดีพร้อม แหละครับ คำแนะนำก็มีเท่านั้นแหละ
จ้าพ่อก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆเนาะ ท่านผู้ชมฟังพ่อเลยพ่อ บอกให้จัดเลยฮานอยถ้าช่วงมันเข้าดีๆเนาะพ่อเนาะ เข้าแล้วมันสิเข้าทีๆเข้าบนล่างบนล่างเลยนะคะมันจะมีช่วงที่เบาๆประมาณมื้อสองมื้อก็กลับมาคือเก่า
ครับ
อันนี้คือฮานอยของพ่อพรหมนะคะ สำหรับลาวพัฒนาในชุดเต็มท่านผู้ชมเลือกมันเลยอยู่ในนี่ล่ะ คันบ่อยู่ในนี่ก็คือชุดที่พ่อจับออกไปเนาะพ่อเนาะ คือจังงวดที่แล้วก็คือ
ครับ
โตที่วงกลมให้โตที่เน้นให้เลยคือ7557นะคะ เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ มื้อวันศุกร์มื้ออื่น ตัวเน้นของพ่ออาจจะมาเต็มๆก็ได้เพราะฉะนั้นต้องชมพิจารณาอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจน ขอให้เฮงปังๆ ตัวเลขแนวทางฮานอยขอให้แตกทั้ง4 ฮานอยเนาะพ่อเนาะ ฮอดลาวพัฒนาก็ขอให้แตกบนล่าง ราคาก็แตกฮอด6ตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันเป็นตัวเลขแนวทางที่บ่แน่นอนค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาพิจารณาเมืองช่วงเข้าดีก็เข้าดีคัก ท่านผู้ชมอย่าพลาดกันแล้วกันนะคะเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพ่อค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ